สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เมื่อกี้เราพูดถึงการเยียวยาแล้วนะครับทางกระทรวงต่างประเทศเองทางรัฐมนตรีปานปรีย์ครับก็มีการยืนยันว่าจะมีการเยียวยาผู้บาดเจ็บและการเสียชีวิตเหตุกราดยิงที่สยามพารากอนนะครับอย่างเต็มที่แล้วก็เผยนะครับว่าภายใน 1-2 วันเนี่ยมาตรการเยียวยาและป้องกันจะเสร็จเรียบร้อยครับเชื่อว่าต่อจากนี้ฮะชาวต่างชาติท่องเที่ยวเองจะมีความเชื่อมั่นในประเทศไทยแล้วก็ยืนยันว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะครับในประเด็นนี้ครับนายปานปรีย์นะครับพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับมีการให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนครับว่าในขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็เชื่อว่าภายใน 1-2 วันนี้คงจะเรียบร้อยครับส่วนจำนวนเงินเยียวยาเนี่ยก็เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงไปครับขณะที่สถานทูตที่มีประชาชนได้รับผลกระทบก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเพราะเขารู้นะครับว่ารัฐบาลไทยและห้างสรรพสินค้าพารากอนเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่และทางห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเองก็ได้แสดงความรับผิดชอบที่ชัดเจนอยู่แล้วรวมทั้งรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาทั้งผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างเต็มแม็กเลยนะครับฉะนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะเรามีระเบียบราชการอยู่นะครับว่าภาครัฐจะช่วยจำนวนเท่าไหร่นอกจากนี้ในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติเองก็มีประกันภัยอยู่แล้วนะครับส่วนปฏิกิริยาต่อจากนี้ของประเทศต่างๆนายปานปรีย์ก็กล่าวนะครับว่าคิดว่าชาวต่างชาติเข้าใจและอยู่ที่ว่าหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีมาตรการอย่างไรครับขณะนี้เชื่อนะครับว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีการกำลังวางมาตรการที่ชัดเจนครับโดยมี2มาตรการก็คือมาตรการแรกคือการเยียวยาเนี่ยอีกมาตรการคือการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกหาก2มาตรการนี้มีความชัดเจนครับก็เชื่อว่าชาวต่างชาติจะกลับมาให้ความเชื่อมั่นในประเทศไทยอีกครั้งและก็เชื่อนะครับว่าภายใน 1-2 วันนี้มาตรการเหล่านี้จะเสร็จเรียบร้อยดีครับส่วนกรณีที่นักท่องเที่ยวเองมีความกังวลอาจทำให้การท่องเที่ยวชะงักในช่วงนี้นั้นนะครับนายปานปรีย์ก็กล่าวนะครับว่าก็คงต้องมีบ้างในช่วงต้นแต่เชื่อว่าถ้าเขาได้เห็น2มาตรการนี้ที่รัฐบาลไทยออกไปทั้งการเยียวยาและการป้องกันรวมถึงการดำเนินการกับผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายซึ่งเนื่องจากกรณีนี้เป็นเรื่องของเยาวชนเรามีกฎหมายคุ้มครองเยาวชน อยู่นะครับขออภัยครับแต่ว่ามันต้องมีบทลงโทษฮะตนไม่ทราบว่าจะลงโทษใน ลักษณะไหนครับแต่คิดนะครับว่าคงจะปล่อยให้ลอยนวลไปไม่ได้อย่างไรก็ตามคิดว่าผลกระทบด้านการท่องเที่ยวเนี่ยจะเกิดในระยะสั้นเท่านั้นครับส่วนกรณีที่เจ้าชายตุนกูอับดุลรามานนะฮะมกุฎราชกุมารแห่งรัฐยะโฮที่ประเทศมาเลเซียครับซึ่งประทับอยู่ที่โรงแรมใกล้กับห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะครับขณะที่เกิดเหตุกราดยิงนั้นนะครับนายปานปรีย์ก็กล่าวนะครับว่าได้รับทราบข่าวแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ท่านและก็ครอบครัวสามารถออกมาได้ครับโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปอยู่ที่ปลอดภัยและไม่ได้รับผลกระทบใดๆครับขณะที่ทางรัฐบาลไทยเองก็ได้แสดงความกังวลและเป็นห่วงและถวายความปลอดภัยให้กับท่านอย่างเต็มที่ครับก็ถือว่านี่ก็คือเป็นภาพรวมๆนะครับจากเหตุการณ์กราดยิงที่พารากอนซึ่งอันนี้ในทางคดีก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วทีเดียวครับ